เราก็จะเริ่มเข้าเมืองอะไรนะเทนเนสซีแล้ว
เทนเนสซี
ไม่ใช่เนชวิลล์ฮะเนชวิลล์
ฮะ
อัน
รัฐ
เนชวิ
นี้เป็นนัท
รัฐรัฐเทนเนสซี
ลเหรอ
อ๋อรัฐเทนเนสซีนี่แนชวิลล์
เมืองเนชวิล
โอ้แต่เมืองใหญ่จังนั้นน่ะ จากที่เรามองดูตรงนี้นะคะ
เนชวิล
ก็เหมือนกันคล้ายๆกันเกือบทุกเมืองฮะ
เราก็จะพยายามดูป้าย
คือเขาจะมีส่วนกลางของเขาเป็นตึกเป็นอะไรพวกนี้ downtown พูดง่ายๆ
อื ม
downtown
เราคงไม่ได้นอนที่ดะโอ้ยดี ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ นี่ โอ้ยตัวที่มันลากกันนี่เราเคยผ่านมาแล้ว
เอาระวังระวังคุณลง มันหันหัวมา
นะ
รถกลับหัว
<laughs>
มันลากกันน่ะ
อันนี้เข้าสู่ เข้า
Stay in the left three lanes.
เข้าสู่เมืองเนชวิลแล้ว นะครับ รัฐเพนซิลเวเนีย
ไม่
เทนเนสซี
เทนเนสซีอ่า
เออต้องต้องถาม
โอ้โห
ไปไหนละป้าน้อยไปไหนละไม่ได้ยินเสียงป้าน้อยเลย
ครูน้อยหลับไหล ครูน้อยหลับไหล
เป็น
น้อยป้าน้อยมาจัดการ
รัฐเทนเนสซี นะครับรัฐเทนเนสซี เมืองเนชวิล่
นี
นะครับ
แซวจริงๆแต่เรา
<laughs> คนก็อยากหลับโอ้
ไม่ให้หลับนะเขาต้องการได้ยินเสียงป้าน้อย
ถ้า ถ้าหลับมากนะนะ
โต้อะไรตัวเดียวพอจะจับทีไร
อ้าว
ได้เวลาเรียก
นี่เป็นสะพานลอยนะคะ
ถ้า ถ้าหลับมากนะ
เรา
เขา
นะ
ถึงเมืองเนชวิลล์แล้วนะคุณป้า
จะไม่มีไฟแดงนะคะ เขาจะแค่สะพานลอยข้ามกันไปเลย
เมืองเนชวิลนะครับ โอ้ก็เป็นเมืองโอ้ ที่ไหนที่ไหนไปที่ไหนที่ไหน
เมืองดนตรี country song
Country Song นะ พวกนักร้องดังๆจะมาอยู่
เราเหมือนบ้านเราสุพรรณบุรีนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
นักร้อง
เมืองนี้เมือง
คันที่สอง
เนชวิลนี่เป็นเมืองนักร้องใช่ไหม
ครับ Country Music
ผลิตนักร้องเหมือนสุพรรณใช่ไหม
นะสองคันที่
country song
อ๋อครันอ่าเนชวิลเนี่ยจะเป็นได้ชื่อว่าเป็นเมืองคันทรีคัน
In two miles, take exit fifty A on the left onto I twenty-four East and
คันทรี ซอง นะครับ เป็นเมืองนัก ร้องนะครับ
ลูกทุ่ง
I forty East toward Chattanooga.
ก็ก็ใหญ่ลูกลูกทุ่งเหรอ
ค่ะ ก็คันที่ก็ลูกทุ่ง
อ๋อใช่คันทรีซองอ่าเป็นเมืองลูกทุ่งแบบสุพรรณบุรีของเรานะครับ อ่าก็
ไป
เป็นเกร็ดความรู้ของเมืองนี้
เห็นแต่รถ
เล็กๆน้อยๆนะครับ
ก็ดูรถได้ เห็นแต่รถแล้วก็ดูรถได้เขากำลังสร้างตึกกัน
อ่า เราว่า
อ้าว อ้าว โอ้โห
เราเราเทียบนะ
เจมส์ถ่ายรูป
เทียบ
นี่แล้วนะคะ
เป็นเมือง
นี่เลยค่ะ
เป็นเมืองซึ่ง
ก็ถือว่าเมืองเมืองเล็กของเขาแล้วเนี่ยเนาะ
จะเมืองเล็กเมืองใหญ่เมืองก็ก็ใหญ่กว่าเราไง
ใหญ่กว่าเราแหละ
Nissan Stadium.
เออ
นะ
ตึกแบบนี้นะมันมีที่เดียวของเมืองเราอ่ะ
Football game No?
อ่ารถบรรทุกคันใหญ่มา แล้
They here in Nashville?
ว
นะ
Well, I don't know. But that's the only uh
That's why I wonder.
โอ
นี่่ นี่คือสะพานข้ามถนนนะคะ เราจะไม่มีรถไฟแดงไฟอะไรแล้ว
แสดงว่าเกาหลีเยอะแล้วโต้มันมีชุมชนเกาหลี
เหรอ
ฮะ
เหรอ
ชุมชนเกาหลี
ก็พวกดนตรีอะไรน่าจะได้อยู่บ้าง
Use the left two lanes to take exit fifty A on the left onto I twenty-four East and I forty East toward Chattanooga.
นี่เลยค่ะ นี่บ้านเมืองเขาอยู่ทางนี้ค่ะ
Knoxville
นี่เลย นี่
ก็ลงแถวแกก็คงจะขับไปแบบนี้แหละ ไปเรื่อย
นี่เลยค่ะ
ก็ขับกันไปเรื่อย
ไม่มีคำว่าติดไฟแดงนะคะทำ
In two miles, take exit two thirteen A to merge onto I twenty-four East toward Chattanooga.
สะพานลอยข้าม ไปเลย ส่วนมากจะเป็นสะพานลอยข้ามไปเลย
รถติดมากเลย
ๆ
โอ
ดูติดยาวมาถึง้
อืม
นี่เลยนะฮะ
น่าสงสารฝั่งตรงข้ามรถติดยาว
อ่า เก็บกันสิบกิโลเลยบ้างเนี่ย
โอ้โห ลำบากเลย
แต่นานๆถือว่านานๆเห็นทีหนึ่ง ก็ติดเพราะว่า
ไม่แน่หรอกคะอาจจะเลิกงานแล้วฝน
มีฝนตกอาจจะเริ่ม
มีฝนตกมีรถเยอะผสมผสานกันไป
ตอนนี้เวลา สิบแปดจุดสามเจ็ด น
นี่เลยค่ะ
เวลา สิบแปดจุดสามเจ็ด น เป็นเวลาท้องถิ่น
บ้านเมืองเขาทำถนนหนทาง
นะครับ แต่ที่บ้านเรานั้นก็อาจจะเป็นสัก
นี่เลยค่ะ
เอ่อ
แปดโมงเช้าได้ไหม หกโมงเจ็ดโมง
หก อาจจะเป็นสักตีตีห้าหรือตีสี่ ประมาณนั้น นะครับ อ่าก็เริ่มจะออกหากินกันแล้วล่ะบ้านเราอ่ะ แต่ที่นี่ก็ ก็เริ่มจะเข้า ก็เริ่มจะกลับบ้านกันแล้วเพราะตอนคนคนเริ่มกลับบ้านเนี่ย
โน่นเครื่องบินเห็นไหมฮะ
ฮะ
ขวามือ
เครื่องบินเล็ก
อ๋อ เครื่องบิน
สนามบินเหรอ
เครื่องบินเล็กแค่เขาลากเครื่องบินเล็กใส่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใส่ข้างหลังรถไป
อ๋อบนบนรถเหรอรถบรรทุกเหรอ
ครับ
นี่เลยสะพานลอย แต่ไม่มีติดไฟแดง สะพานลอยข้ามไปเลย
อ๋อ อ๋อ
Use the right two lanes to take exit two thirteen A to merge onto I twenty-four East toward Chattanooga.
มันคง แข็งแรงนะคะสะพาน เขา นี่ชื่อเมืองอ่านเอาตามนี้เลย
Crash reported ahead in a quarter mile. You're still on the fastest route.
ว่าเลย
นี่ค่ะ ผ่านใต้สะพานลอยอีกแล้ว
เราจะเห็นรถ
Take the exit.
อ่า บรรทุกรถลากขนาดใหญ่เนี่ย
รถจะไม่ติดเลย
อ่า
ข้ามสะพานลอยไป
For one hundred thirty-four miles, continue straight.
อืม โน่นเครื่องบินอยู่ข้างหน้ากำลังขึ้น
ไหน
อ่านู่น
เครื่องบินเล็กอ่ะ
เครื่องบินใหญ่เครื่องบินโดยสาร
อ๋อ
นี่ถนนหนทางกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ค่ำนี้จะนอนไหนเนยนกขมิ้นเนาะ
เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนนะค่อยว่ากัน
โอ้นกขมิ้นไปหาอาหารก่อนนะคะ
เมมฟิส
มันที่นอนไม่ได้
มีพิษ นี่เป็นพิษ
เรื่องนอนเรื่องเล็ก
เรื่องอาหารเรื่องใหญ่
อ้าวรถเราก็เริ่ม ติดเหมือนกันแล้วเนี่ย
พอเราจะไป ทัวพันกับด้านโน้นไง
Right.
เดี๋ยวพวกเราจะไปหาอาหารตามร้าน เข้าไปกินอาหารแล้วถึงจะหาที่พักนะคะ สวัสดีค่ะ